วันนี้มาพบกับช่อง ไอ อี อาร์ ทู ไอ โอ วันทีเหมือนเดิมนะครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเป็น อี พี อี พี น่าจะห้าเลยนะครับ ของของเกมหัวร้อนที่สุดในโลก หรือใน Roblox นะครับ เอาใหม่นะครับ เดี๋ยวเราเดี๋ยววันนี้เราจะมาดูว่าผมจะผ่านด่านนี้ไหมนะครับ พร้อมยัง มา พร้อมยัง ไม่โดน โอ้ย โดน โดนหนามแทงโอ้ย ไม่หนอของเบิ้ง มา พร้อมยัง พร้อมแล้วใช่ปะ มาดิ โอ้ยนอให้หนอของเบิ้ง ปิ้ว พร้อมยัง ปิ้ว ปิ้ว โอ้ยไม่ทัน กระโดดไม่ทัน ผมรู้วิธีเอาชนะด่านนี้แบบง่ายๆ ฟุบ หลบก่อน โอ้ยโดน โดนหนาม โดนหนาม แต่วิธีนี้ก็ต้องใช้ฝีมือพอสมควรเหมือนกัน แต่ว่ามันจะง่ายกว่าทุกวิธี จุ๊บจุ๊บ อือตายแล้ว มา ไปแล้วครับผม เออเลื่อนแล้ว อันนี้ผมรู้ว่าปืนมันเช็คได้นะครับ แต่ว่าผมแค่ไม่ใช้ โอ้ย นิดเดียวโถ่เอ้ย แล้วทำไมมันมาโผล่ตรงนี้วะ ปกติมันจะโผล่ตรงนู้นเลยไม่ใช่เหรอ มาดิ โอ้ยหนอ โอ้ยหนอของเบิ้ง ไปแล้วครับ ใครที่เห็นคลิปนี้ตอนกี่โมงก็คอมเมนต์มาครับ และและใครเห็นคลิปนี้แล้วจะจะรอไปเล่นแบบนี้ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมจะ สอนวิธี ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้ ถ้าใครอยากเล่นแบบนี้เก่งๆนะครับ คอมเมนต์มาเลยว่า เก่งๆในคลิปนี้นะครับ แล้วแล้วผมจะมาทำคลิปสอนเล่นแบบนี้นะครับ และแล้วสอนการกวนทีนทุกอย่างในแบบนี้นะครับ เราจะสอนเป็นด่านนะครับ แบบนี้มีห้าด่าน เราก็จะทำวิธีสอนการกวนทีนในแบบนี้ห้าห้าห้าคลิปนะครับ มาพร้อมยัง กระโดดกระโดดไม่ทัน แล้วตอนโดนระเบิดก็โคตรแหลกเลย บักกะปิ้วสลับปิ้ว โอ้ยเนาะ ไปดูเสือมาต้องใช้อักขระฟุตสกิล คาถาอาคมบัสกิล ทำไมจังหวะมันไม่พร้อมกันเลยวะ สกิล เอ้ยมันโดนตรงไหนวะ มาดิ พร้อมยัง โอ้ยโคตรแหลกเลยโอ้โห ภาพแรงระเบิดมัน เสียงดังแล้วมันทำให้ภาพแหลกอะ มาดิ เนี่ยโคตรแหลกเลยเมื่อกี้ อะไรวะ โอ้ยกะหรี่ป๊อปเลยป๊อปป๊อปป๊อป มาดิ ยิงโดนปะ โอ้ยกันจะบอกเลยว่ายิงโดนให้มันรู้ไปโอ้โหรู้เลย รู้เรื่อง มาดิ ตบก่อน โอ้โห ลุงนี้ตั้งนานแล้ว เวลา เอ้ยแต่ถึงแม้ยิงเวลาช้ามันก็โดนยิงก่อนด้วยว่ะ มาดิ โอ้โหแล้วมันยิงก่อนที่มันจะตายด้วยนะ แล้วมันก็ฟื้นมาใหม่เนี่ยฮะแล้วกว่าจะไปถึงตรงนั้นได้มันยากไหมกว่าจะหลบกระสุนตรงนี้ได้ฮะ เนี่ยภาพก็แหลกมันก็หลบยากเนี่ยเห็นไหม เอ้าโอ้โหโดนหนามอยู่เลย มา ปุ๊บ ฟิว เอ้าอะไรวะ อ่าเริ่มหัวร้อนแล้วเริ่มหัวร้อนแล้ว วันนี้น่าจะไม่ผ่านด่านนี้ หน้านี้โอ้ยหน้านี้เลย หน้านี้ หน้านี้หน้านี้ โอ้โหโดนอีกแล้วมุมกล้องมันหันยากอ่ะ ยิงยิงดิยิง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 ไม่โดน หน้านี้ หน้านี้หน้านี้โอ้ย หน้านี้ โอ๊ยพับแหลกหน้านี้ โอ้โห ผ้ามันแหลกแล้วเฮ้ย โอ้โห ผ้ามันโคตรแหลกเลย น่ะ อะไรวะ อ้า ปากกาโฮเลย นี่ถ้าไปถึงด่านสุดท้ายนะได้เจอปากกาโฮด้วย ปุ๊บปิ้ว พับแหลกพับแหลก โอ้ยพอภาพมันแหลกนะมันก็ขึ้นมาช้าพอขึ้นมาช้าแล้วมันก็ไม่ตึงจังหวะไง เฮ้ย โอ้แล้วมันโดนตรงไหนฮะบอกมาหน่อยฮะมันโดนตรงไหนฮะมันไม่โดนเลย ปิ้ว โอ้ยละฮะฮะ มันเป็นอะไร มันไม่ตรงจังหวะตรงไหน ทุกครั้งมันก็ตรงจังหวะแต่ทำไมครั้งนี้มันไม่ตรงเวลามันก็เท่ากันนี่เกมโกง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 โกงเกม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 โกงโกง สลับปิ้ว สลับปี้สลับปี้ โอ้ยทำไมมันไม่ตรงวะ โอ้ย อืม โอ้ยอะไรวะ โอ้ยภาพอะไรอีกแล้ว นั่นไงจังหวะไม่ตรงเลย ลีวี ได้ คลิปนี้น่าจะไม่ผ่านด่านนี้หรอก อัน อะไรมันไม่โดนแค่เล็บติงมันยังนับอีกเหรอวะ อุ้ยเย่แบบ โอ้ยมันโดนตรงไหนวะ ซาลาเปา อ้ายโง่ย เอายัง ซาลาเปาโอ้ยไปนอนตรงไหนวะ มันไม่เห็นดูเลย โอ้ยมันกระโดดแล้วเฮ้ย Roblox lag ไปหมดแล้วเฮ้ยวะ โอ้โหแล้วมันอะไรวะ แล้วไงอ่ะ แล้วไงมันเป็นอะไร โอ้โหนี่สิบนาทีแล้วเพิ่งได้แค่เนี้ย ยังไม่ไปไหนเลย ทำไมรู้สึกยิ่งเล่นมันยิ่งกากวะ โอ้โหแล้วทำไมมันไม่ลงไป ฮะ มันนะครับให้เกมมันค้างตอนนี้มันยิงมาได้ไง โอ้ย ชักดิเซล ชักดิเซลชักดิเซลโอ้ย อะไรวะ ยิงดิ คลิปคลิปเดียวต้องผ่านให้ได้อะ โอ้ยแล้วทำไมมันไม่กระโดดฮะ อะไรวะเนี่ย เกมโคตรมั่วเลย พร้อมยัง โอ้ยแล้วมันไม่ลงไปนะ เมื่อกี้เห็นไหมเกมเกมมันค้างอ่ะ โอ้ มันกระโดดเร็วเฮ้ย เป็นอะไรวะ โอ้ยแล้ว อืม ไม่ไหวแล้วเริ่มไม่ไหวแล้ว โอ้ยแล้วทำไมมันไม่กระโดดนะ ก็กดแล้วนะ เออ เกมอะไรวะเนี่ย ใครสร้างเกมนะ อย่าให้รู้อะ โอ้ยก็กระโดดลีมันโดนนั้น มันโดนได้ยังไง